และแล้วก็ถึงเวลาและแล้วเธอก็ต้องไปฉันก็เข้าใจที่เธอเลือกเดินฟืนิ้มด้วยความยินดีทั้งที่เจ็บปวดเลือกเกินได้แต่ยืนมองเธอเดินไปกับเขา ยังไงก็รักได้เพียงหัวใจสุดท้ายต้องยอมปล่อยเธอไปกับเขาจากนี้เธอก็คงไปดีก็ขอให้เธอจงสุขสบาย เธอจงเดินไปตามความฝันของเธอที่เธอตั้งใจไม่ฉันต้องเสียใจแต่ฉันจะรับไปเองอย่างน้อยเธอก็ทำให้ฉันรู้ว่าเคยมีความสุขเพียงใดได้เป็นคนที่เธอเคยรักก็ดีแค่นห ฉันต้องยอมเข้าใจเกิดมาแค่เพียงได้รักกันสุดท้ายไม่เป็นอย่างฝันฉันยอมทำใจ